พลังบวรบ้านวัดโรงเรียนราชการถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญในการขับเคลื่อนชุมชนให้เกิดการพัฒนา พลังบวรถือว่าเป็นสามเสาหลักในการอยู่ร่วมกันของคนในชุมชนและสังคม การอยู่ร่วมกันแบบพึ่งพาอาศัยของพลังบวรเป็นวัฒนธรรมที่โดดเด่นของสังคมไทยมาอย่างช้านานครับ สังคมไทยอยู่ร่วมกันแบบพึ่งพาอาศัยกัน มีการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เป็นลักษณะนิสัยของคนไทยโดยแท้จริงเลยครับ การส่งเสริมให้ประชาชนนำมิติทางศาสนาและวัฒนธรรม มาเป็นกลไกสำคัญในการเสริมสร้างให้ประชาชนภายในประเทศ มีภูมิคุ้มกัน ชุมชนเกิดความเข้มแข็งอย่างยั่งยืน พึ่งพาตนเองได้ ใช้ชีวิตตามวิถีวัฒนธรรมอันดีงามพร้อมก้าวสู่สังคมคุณธรรม จากการขับเคลื่อนดังนี้ การสร้างความเข้มแข็งของบวร โดยนำหลักคุณธรรมทางศาสนา มาบูรณาการกับการดำเนินชีวิตเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติตนเพื่อความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืนของชุมชนคุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการพัฒนาคุณภาพชีวิต เพื่อคนในชุมชนให้อยู่ดีมีสุข รู้จักพึ่งพาตนเอง ประกอบสัมมาอาชีพสร้างรายได้ เกิดภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี ตลอดจนสืบสานและดำเนินชีวิตตามวิถีวัฒนธรรมที่ดีงาม มีการสืบทอดศิลปะวัฒนธรรมประเพณีของท้องถิ่นพัฒนาต่อยอดทุนทางวัฒนธรรม เชื่อมโยงการท่องเที่ยว สร้างมูลค่าเพิ่มผลิตภัณฑ์ในท้องถิ่น เกิดความมั่นคงทางเศรษฐกิจ
โครงการพลังบวรชุมชนคุณธรรมลานธรรมลานวิถีไทยจังหวัดนครสวรรค์นะคะ มีจำนวนทั้งสิ้น ห้าสิบเอ็ด แห่งกระจายอยู่ในทุกอำเภอในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ กระทรวงวัฒนธรรมของเรานะคะ โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเนี่ยมั่นใจว่าคุณธรรมจริยธรรมที่เกิดขึ้นจากบุคคลส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นในครอบครัวชุมชนนะคะ จะก่อให้เกิดการพัฒนาต่อยอดทุนทางวัฒนธรรมในพื้นที่ของเราอย่างต่อเนื่อง จนเกิดเป็นความมั่นคงด้วยหลักธรรมทางศาสนา ความมั่นคงจากทุนทางวัฒนธรรม แล้วก็เกิดความยั่งยืนจากหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
การประสานความร่วมมือไปยังภาคส่วนต่างๆ เพื่อสร้างเครือข่ายเชื่อมโยงการส่งเสริมการสร้างคุณธรรม จริยธรรมและค่านิยมที่พึงประสงค์ แก่คนในสังคม จะช่วยให้เกิดความสงบสุขร่มเย็นได้ กลไกที่สำคัญของการดำรงตนอย่างมั่นคงบนพื้นฐานของการพึ่งพาตนเอง ตามวิถีวัฒนธรรมไทยมีความเอื้ออาทรตามขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงาม และมีการถ่ายทอดภูมิปัญญาท้องถิ่นสู่การดำเนินชีวิตประจำวัน สิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญที่ทำให้เกิดพลังบวรอย่างเข้มแข็ง ส่งผลให้ประเทศไทยมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืน เป็นประเทศที่พัฒนาแล้วด้วยการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงครับ